ในน้ำมีปลาในนามีข้าว มาติดตามอีกวันหนึ่งซึ่งเป็นวันที่สอง มาดูสัตว์น้ำชนิดหนึ่ง ที่กำลังอยู่ในโพรง ตวัด หางหรือครีบ อย่าง สวยงามสวยสดงดงามตามธรรมชาติ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยาก ไม่ใช่คลิปซ้ำนี่เป็นวันที่สองที่เรามาติดตามดูว่ายังอยู่ไหม สุดท้ายก็ยังอยู่ ก็ ดูเพลินๆตาม ธรรมชาติ แบบบ้านนอกบ้านนอกที่มาพบเจอ สิ่ง ที่ไม่เคยเห็น แล้วเราก็ได้เห็น ว่าธรรมชาติก็มีการทำรังทำบ้าน อยู่ ตามอัตภาพของเขาแต่ถ้าผู้ไม่เคยพบไม่เคยเห็นถ้ามาเจอแบบนี้ก็คงคิดว่า เป็นหางพญานาคหรือเป็นพญานาคแน่นอน แต่สำหรับวันนี้เป็นวันที่สอง เราก็มาดูอีกครั้งหนึ่งว่ายังอยู่ไหม สุดท้ายก็ยังอยู่ แล้วก็ได้พบเจอยังตวัดอยู่ เราโยน หอยใส่ก็ยังไม่หยุด แต่ถ้าผู้มาเห็นแปลกๆอย่างนี้สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องสายนาคีนาคา ก็คงมองเป็นอย่างเดียวกันเลยว่า เป็น พญานาคแน่นอน แต่สำหรับเราดูอยู่นี้เราก็คิดว่าเป็นสัตว์น้ำชนิดหนึ่งน่าจะเป็นปลาชนิดหนึ่ง แต่แปลก เขาจะเจาะโพรงเจาะลงไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เพื่อทำที่อยู่ของเขาแต่ยังไม่ทราบว่าจะอยู่ได้กี่วันก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราหากผิดพลาดประการใดทางช่องเราก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอบคุณสวัสดีโชคดีทุกท่านทุกคน